สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายของมือวันที่14เดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะมื้อนี้ปู่มาเน้นย้ำแนวทางให้นะคะเพิ่มเติมมื้อนี้มีแนวทางขันน้ำมนต์มาฝากพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่วัดป่าอุดรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ ใกล้แล้วปู่ค่ะมื้อนี้14แล้วค่ะปู่
มีเจ้ามือแล้วเนาะ
จ้อเข้ามาแล้วค่ะ ก็เลยมาถามเบิ่งจังนี้ค่ะปู่ฝันปู่หยังบ่คะซันนี่ค่ะ
แต่ ตัวนั้นแล้วแต่ตัวฝันเห็นผู้พอกับผู้ลูกเลยแล้ว
ค่ะ
อันนี้ผู้พอกับ มันแต่สามตัวผู้ท่านจับให้เด้
ค่ะ
เห็นเป็นจังไดมันก็ แต่ว่าแม่หกขาก็มันเป็นสามตัวก็เป็น650นั่นเด้
ค่ะ <laughs> โอ้ยเครื่องบินอันจรวดก็ขึ้นนำมื้อนี้
อืม
เพิ่นซ้อมบินฮื้อใดบุน่ะค่ะจรวดขึ้นเบิดมื้อมื้อนี้ ค่ะ
มีเสียงบ่ล่ะ มีเสียงบ่
ก็ได้ยินอยู่ค่ะได้ยินเสียงจรวด <laughs> บ่เป็นหยังค่ะได้ยินอยู่ค่ะ
รบกวนบ่ล่ะ แต่ที่คนมีเสียงผู้บอกว่าล่ะ
ก็สิได้ยินอยู่ล่ะค่ะปู่
อืม ไม่ได้ความฝันล่ะ
ค่ะ
โอ้ดังแท้
ค่ะ
เสียงจรวดดังแห้งจนนี่ยินฮอดพี่แม่
โอ้ได้ดังแฮงเลยค่ะปู่ ว่าแม่นมันเขาเจ้าบินหะหลังคาเขาหน่อยไปนี่ห่างกันบ่เท่าใดนี่ล่ะค่ะปู่เขาเจ้าบินเพิ่นบินลงมาต่ำอยู่ค่ะ
อืม แมนบินลงมาต่ำแล้วก็ดังแห้งไปเลย
ค่ะ
แล้วมันกำลังขึ้นกำลังบินขึ้นมั้ง
ค่ะเพิ่นฝึกนี่ล่ะค่ะปู่
อืม
จ้ะ อันปู่ว่าจั่งใดนะคะปู่คะ
เห็นเลขความฝันแล้วฝันที่ฝันเห็นผู้พอกับผู้ลูกล่ะ
โอ้ค่ะ
มันก็เป็นตัวเดียวกันอยู่ได้ละนี่ก็เลย
ค่ะ
เห็นผู้ลุงก็เมื่อนั้นก็ เพิ่นก็จอดสามล้อที่อยู่บนทางแม่
ค่ะ
ผู้ก็ให้กันแค่ผู้ละผู้ลุงเห็นผู้ลุงมันก็เป็น 603 306แล้ว
ผู้ลุงนี่ 603 บ่ค่ะปู่
เห็นผู้ลุงก็เลย 603 306แล้วคันเห็นผู้ลุง
ค่ะ
แต่ว่าคันเห็นผู้พ่อนี่ก็เป็น6หาอายุเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่ากันสามตัวมันเป็น650คันมันเป็นเพิ่นก็เก้าน่ะ
อืมค่ะปู่
อันว่าสามตัวมันจะเป็น650แต่ว่าให้ FC มันตัดเป็นสองตัวนำเอา
ค่ะ
บางเทีมันก็มาสองตัวอันมานั้นหัวก็เป็น950
ค่ะ
อันหันหัวก็เลย950แล้วว่าเขาก็ ตัดออกนั่นแต่ว่าบางเทีก็0กับ1เป็นตัวเดียวกันเนี่ยพอวันคู่หาเทียวมันมา16ทั้งหมดละ
อ๋อเอา16ไว้นำนะคะปู่
16ไปนั่นจะตัวแล้วพอวันคู่นี่มันจะสอบบอก16อยู่ได้6 6 1 1 6เนี่ย
ค่ะ
สอบมาอยู่แต่เขาวันคู่มันจะมาตัวนี้ละ
ค่ะปู่
พอมันกับเขากันเพราะว่าฝันเห็นผู้ลูกนี่เมื่อนั้นกับฝันเห็นผู้ลูกในปีที่ผ่านมาน่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นดึงสายยางสายยางมันก็เป็นหนึ่งเห็นผู้ลูกมันก็เป็นหกแล้วนั่นมาละ มันก็ออกมันก็ออกมันเป็นออก61บ่ปีกายนี่เลขล่างกันเลย
ค่ะ
มันออกวันคู่แล้ว เอากันไปนั่น
ค่ะ
06นั่น
ค่ะ
บ่กันวงไว้หรอก06ก็เลย
ค่ะ
เพราะมันเป็นเลข0กับเลข1มันตัวเดียวกัน
ค่ะ
1606แต่เขามันบ่ออกนี้จากไกลนี่หรอกกันบ้านคู่
ค่ะ ค่ะปู่
ยังดังแห้งนออยู่ที่เขายิบเลย
<laughs> ค่ะปู่
ทุกใดมีลูกน้อยเนี่ยบ่ได้นอนแล้ว ตื่นกันแล้ว
ค่ะปู่
จะรวดหลายจังนี่
ก็สิเป็นอัน603 306 65 650
เข้าน้ำเด้เข้าหาสุดน้ำตัว
950 16กับ06นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ผู้เพิ่นมันสิเป็นอันมันกลับหัวมันก็เป็น950กับตัวตรงๆมันสิ650ไปเนี่ย
ได้ค่ะปู่คะข้าน้อยเขียนลงทุกตัวแล้วค่ะ
กันไว้ครับเพราะว่ามัน แต่ถ้ารอเบิ่งฮอดมื้อสุดท้ายฮะเดี๋ยวพูด เพิ่นมาย้ำให้เม็ดเดียว
ค่ะ
คือจังมื้อนั่นล่ะมื้อ ที่ฝันเห็นพ่อใหญ่นั่นล่ะเพิ่นมาเห็นเพิ่นยามใดมันจะออกได้9009เห็นบ่
ค่ะ
แต่มาย้ำแบบมื้อสุดท้ายให้เน้นๆตัวเดียวผู้ใดติดตามไว้ก็กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้กดรอไว้
ค่ะ
อาจจะโค้งสุดท้ายกันว่าบ่ได้เบิ่งน้ำปูนบ่แม่นเด้
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะปู่มื้อนี้ก็สิหมดมื้อนั่นล่ะค่ะปู่
ยินบ่รู้แล้วคนออกไปนี่ก็เลยยินเสียงจรวดนั่นแหล้ว
<laughs> ค่ะข้าน้อยก็เขียนตัวเลขไว้สรุปให้เพิ่นอยู่ดอกค่ะเพิ่น
ถ้าจะเพิ่นบ่ยินนะ
ค่ะค่ะปู่
พวกตัวเลขให้เพิ่นนั่นจังน้อยแน่บางเที่ยเพิ่นก็
ค่ะ
เห็นบ่ทันฟังบ่ชัดแต่ตัวเลขก็สิจดบ่ทันนำจังซี่
ค่ะ
มองเพิ่นเห็นนำจังน้อย แต่ว่าก็รอโค้งสุดท้ายนำอีกเทื่อนึงเด้อ
ค่ะ
ถ้าเที่ย เพิ่นมาย้ำใหม่โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวก็จัง9009น่ะ
ค่ะ
อันนี้ผู้แบบนั่นกันไว้ให้มันถ้าเที่ยมัน เลขหันหัวเนาะเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ก็คือกันแหละก็สมมุติว่ามันมา16จังซี่มันก็อาจจะเป็น06นะ
ค่ะ
เพราะวันคู่นี่มันเจ็ดสอบมาเลยเลข1606นี่
ค่ะ
มันก็มีบนมีล่างเนาะ
โอ้ ข้าน้อยคิดออกแล้ว FC เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ อันโยมแม่ปู่นั่นเพิ่นอายุเท่าใดว่าซั่นค่ะ เพิ่นถามว่าโยมแม่ปู่อันที่ปู่ฝันเห็นโยมแม่นั่นอายุเท่าใดคะโยมแม่ปู่น่ะค่ะ
ผู้พ่อ6 ผู้แม่66
โอ้ ค่ะปู่
ลงไว้เพิ่นนำก็ได้มันบ่แน่
ค่ะ
ผู้แม่นั่น66คันฝันเห็นเพิ่นยามไหนมันก็ออกคันบ่ออกอายุเพิ่นก็ออกตัวนี้ล่ะออก4224นี่ล่ะ
ค่ะ
คันผู้แม่น่ะ ตัวนั้นก็มันมาอายุเพิ่นตัว66
ค่ะ นี่ล่ะเพิ่นถาม มีผู้หนึ่งเพิ่นถามว่าโยมแม่ปู่อายุเท่าใดแอดมินว่าซั่น ข้าน้อยเลยบ่กล้าตอบข้าน้อยคิดว่าน่าสิเป็น66หรือ67นี่ล่ะประมาณนั้นก็เลยบ่ได้ให้ตอบเพิ่นค่ะ
66
ค่ะ
ถ้าเป็น67ก็76นี่ก็เป็นอายุเจ้าอาวาสอีกบัดนี้ก็เลย
ค่ะ
พอฝันเห็นเจ้าอาวาสนำนี่
ค่ะปู่
เมื่อคืนนี่บ่แม่นออกแล้ววะ73มันน่ะ
แม่นค่ะปู่ออก
อายุ เนาะเห็นเจ้าว่ากันมัน วันนั้นปู่ก็ให้ตัวนี้แล้วมันวันนั้นมันออก73เจ้าเมื่อคืนมันเบิ่นมั้ง
ค่ะ
เป็น733เลยเออ
จ้า
มันเห็นเพิ่นยามไหนมันเป็นตัวนี้ล่ะแต่ว่าอายุใหม่เพิ่นปัจจุบันเดี๋ยวนี้มัน ขึ้นฮอด76แล้วนะ
ค่ะ
ใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่
มันมีโชคมีหมันทั้ง FC เวียนเฮา
เอาปู่ปู่คะปู่คือว่ามีขันน้ำมนต์นำค่ะ
นะ
ปู่คือว่ามีขันน้ำมนต์นำค่ะ
โอ้ขันน้ำมนต์น่ะ
ค่ะ
ขันน้ำมนต์นั่นล่ะ ขันน้ำมนต์มันอาจจะเป็น มันมีเลข5เลข3ตัวหนึ่งมันเลข7หรือเลข9บ่
ค่ะ
เห็นบินเบิ่งตัวเบิ่งตีเบิ่งน้ำเอา แต่ว่าตัวเลข5กับเลข3สัตว์อยู่แต่ว่าตัวหนึ่งบ่เป็นเลข7ก็สิเป็นเลข9แหละแล้วเบิ่งคือเป็นเลข1บุ
ค่ะ
เอาขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนำก็ได้เออ มันเป็นเลข3ตัวนะ
ปู่ว่ามีตัวใดแน่ก่อนคะ
มี เลข5นี่ชัดเจน
ค่ะ
เลข3ก็ชัดเจน
ค่ะ
แต่ว่าตัวหนึ่งนี่เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนี่มันคันว่าเป็นเลข9กับเลข7เลข1นี่ล่ะ3ตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งมันสิแปลได้เป็นหลายเลขอยู่
ค่ะปู่
ให้เพิ่นเบิ่งนำก็ได้แต่ว่า ตัวเลข3กับเลข5 335นี่ชัดเจนดีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าตัวหนึ่งนี่เป็นตัวเลขสงสัยนะ
จ้า
ละเลขขันน้ำมนต์
ค่ะปู่
แปลอะไรกันก็ได้
ค่ะ
มันมีเลขอยู่3ตัวอยู่นั่น แต่ว่า5335นี่ชัดอยู่นะ
ค่ะปู่
แต่ว่าเลขตัวข้างหน้าหรือข้างหลังก็บ่รู้แต่ว่าตัวนั้นมัน เพราะว่ากันว่าเป็น1กับเป็น7หรือเป็น9ก็ได้นะเป็นเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
ไอ FC มัน นั่นจับให้กันเอา
ค่ะ
มันเป็นเลข3ตัว
ค่ะปู่
เอาซะนี่เนาะ
ค่ะ
เอามีโชคมีหมานทั้ง FC เอ็มทุกคน
ค่ะ
วันที่7ก็จะจับเงินแสนเงินล้านทุกคนเด้อ
ค่ะปู่
มาเฮงๆปังๆฮอดมื้อนั้นก็เลย
ค่ะปู่
รอเบิ่งโค้งสุดท้ายนะเจียเพิ่นมาเน้นให้ปู่คือจัง9009นะ
ค่ะ
เอามีโชคมีหมานทุกคนเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะสาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะ แนวทางของปู่เป็นโตเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับความฝันของปู่นี่เป็นโตเก่า ปู่มาย้ำโตเก่าค่ะ พี่น้องคะ มี 603 306 650 950 65 16 06 66 นะคะ อันนี้คือที่ปู่ลาวฝันเห็นโยมพ่อของปู่ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝันเห็นยามใดนี่มักแนวทางมักสิเข้าตลอดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ บัดนี้เพิ่มเติมค่ะ พี่น้องคะ ปู่ลาวมีขันน้ำมนต์มาฝากค่ะ พี่น้องคะ 5 กับ 3 นี่ชัด แต่ว่าตัวทางหน้าอีกตัวหนึ่งนี่บ่รู้ว่าเป็นตัวใด ให้พ่อแม่พี่น้องซอยกันเบิ่งนะคะ แต่ว่าตามที่ปู่ลาวเว้ามานะคะ มี 1 มี 7 มี 9 นะคะ พี่น้องคะ เอาขันน้ำมนต์ก็เป็น 153 753 953 นะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ จังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้แนวทางของปู่ทั้งเบิดทั้งมวลก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัส